ไปชนว่ะโอเวอร์ชนก่อนว่ะ ฝั่งชนไหมจังหวะนี้
แล้วกลุ่มใหญ่เลยรักเขาอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างหน้านั้นอยู่แถวหน้าคุก
ว่า รักแม่งบัฟโอเวอร์แน่นอนเลยว่ะ 1,000,000%
บัฟเหรอ
เออผมว่าอะไรรักบัฟ
มันบัฟอยู่แล้วบัฟมึงว่าจะบัฟว่าไง
บัฟสุดอะ
เออกูว่ามันต้องมีแบบว่า
ผมว่ามันบัฟสุดอะ
กูอะของแท้มึงอะของปลอม
<laughs>
มึงต้องโดนส้นตีนกูแน่ๆมึงเชื่อกูเด่นต้องมี
เฮ้ยไม่ใส่กันแล้วฮะ
เตงเขาชุบเตงดูปะ เฮ้ยไม่มีเอดีโกชุบหน่อยโก
ไม่ต้อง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  ไม่ต้อง
ไม่แล้วโอเวอร์แล้วไม่แล้วโอเวอร์ทำอะไรโอเวอร์ทำอะไรวาง EMP ดักตัวเอ่งแล้วกลับไง
เอาได้เหรอ ไม ไม่เป็นไรมันก็เป็น
อันนี้สูตรไหนเนี่ยสูตรไหนเนี่ยโดนซ้ำ
ยัง
ตาย
ตายแล้วเหรอ
หายไปแล้ว38 ตายไปแล้ว
ถ้าดูอย่างยากอะดำหมดเลย
จังหวะนี้รวมกินยาปั๊บ กินยาหมดกินยาหมดไฟยาร้านนี้ดีนะเว้ยกินแล้ววิ่งเร็วกว่าปกติ ร้านไดบอนเฮดเอาแล้วโอเวอร์โถมขวา
โอ้ผมเห็นพวกเขาตัวว้ามากเลยอ่ะ
โถมขวาโถมขวา
โอ้ยในปิงในปิงในปิง
โถมขวายังไงโอเวอร์โดนหิ้วออกมาเอากักข้างหลัง โอเวอร์ตามแบลเพื่อน ไล่ลักออกไล่ลักออกมุมนอกเพื่อนดักอยู่ ดักอยู่ ไล่ลักมาดักข้างหลัง ปืนอยู่ข้างหลังหนึ่งตัวปัก EMP ไม่ให้ออก ยังไง วันนี้อุ้ย สีดำสีดำกลืนสีดำกลืนไอ้โก ดำกลืนจัดไอ้เหี้ย ตั้งแต่ไฟมากูเพิ่งเคยเห็นดำกลืนเนี่ยแหละ
ใช่ใช่ใช่ผมเห็นทุกคนตัวปิงหมดเลยให้ผมเข้าไปเมนเลยไหมล่ะ
ไอ้เหี้ย โอ้จังหวะนี้ไอ้เหี้ยสีดำลี อย่างเยอะ ไหวชิว
มันก็ดำทั้งคู่น่ะ
ข้างหลังยังไงโอเวอร์กักศพไหมกักเอาออกไม่ได้อา ดักอยู่ไม่มีคนเล่นปืนหลังไฟเลยเหรอ เขารีนะแบบนั้นอ่ะ เอาศพออกไม่ได้เลยนะ ส่วนอา เอาศพออกไปแล้ว
เอาอย่างนี้นะพี่ผมว่าไฟนี้โอเวอร์แดก
แดกอะไร
เพราะว่าผมเห็นไม่มีแต่โลโก้โอเวอร์ว่ะ
ใช่เหรอ
พี่ลองดูดิ
อา แล้วอาเขาไปไหนอะ
อ่ะพี่ลองดูดิพี่ลองดูดิอ่ะพี่ดูดิพี่ดูดิพี่ดูดิเรียบร้อยโดนเม
อา ไม่อาเขาอยู่ขวา
แต่ที่บ้านไอ้รักโอเวอร์หมดเลยนะ
ใช่เหรอโอเวอร์อีกแล้วเฮ้ยเอาดี โอเวอร์กลืนนะเนี่ยทางซ้ายอ่ะไอ้เหี้ย
ซ้ายโอเวอร์คืนขวาอะไรรัก
ขนลุกจัด
สลับบ้านกันจัดอะตอนเนี้ยลุกไปไรปวดชี้เปล่า
ปวดขี้
<laughs> เอาแล้วนี่แหละ
เอาไง ผู้หญิงซ้ำผู้หญิงยิงผู้หญิงซ้ำผ
เอาแล้ว ไม่แล้วโอู้เวอร์มาจากโอเวอร์มาจากพอสอนนี้โอเวอร์มาจากพอสอนนี้โอเวอร์มาจาก
หญิงยิงยังไง ยังไงข้างหลังข้างหลังโดนเมะเมะโอ้ไม่บอกเพื่อนล่ะ
ไม่แต่บ้าน บ้านอะไรบ้านโอเวอร์ไรลักเยอะว่ะพี่
โอ้
แม่งเหมือนสลับบ้านกันเลย
เขาสลับไปช่วยเพื่อนไงแล้วตรงกลางคือใครตรงกลางใครตรงกลาง RR ว่ะ R ว่ะ R ตรงกลางเยอะว่ะ
ตรงกลางคะตรงกลางคะคะ
เอาว่ะดูดิจังหวะนี้ วันนี้เพลงต้องมาดิวะ ปลุกไฟหน่อย ตีจะจบอยู่แล้วเพลงเพิ่งมา
แพ้แล้ว
ปลุกไฟหน่อยดิ ไหนอันนี้โกป่ะน่ะ โกดียิงปืนอยู่ซ้ำ อันนี้ เอา คุกเข่าไปหนึ่งที หมด ไม่เห็นโอเวอร์แล้วน้อง โอเวอร์ทั้งขวาข้างหลังโอ้ตามเอาเพื่อนสุดเลยว่ะแต่วงไฟกลางโดนแล้วนะ
โดนแล้วพี่ พลาด
เขาปืนโอเวอร์เขาไม่มีหลังไฟอ่ะเขาไม่ให้เอาศพออกเลยไว้แค่คนเดียวเองสองคนเมื่อกี้เห็นอยู่
โอ้ ไม่เอาศพไปกันหลังไฟแต่พี่เห็นไหม EMP ฝั่งนู้นนะเขาไม่ได้ตั้งนะเขาเอาศพออกไปฝั่งนู้นได้ ตัวแรกเขาเอาศพออกเขาฝั่งบ้านครับฝั่งเราฝั่งที่เราอยู่เนี่ย
ใช่ฝั่งซ้ายอ่ะ ฝั่งนะโฮมโปรอ่ะฝั่งโฮมโปรเขาก็ออกได้แต่ว่ามันมีตัวดักอยู่ไงรถไฟฟ้า
โอ้จบ ภาพแม่งเหมือนจะโอเวอร์เหมือนจะมาตอนแรกกลืนเขาไปแล้วด้วยทีหนึ่งอะ
เฮ้ยแต่ยังรีอยู่ตรงกลาง ประมาณ
ไม่ได้หรอกพี่แพ้
8-9 คน เนี่ยตรงเนี้ยต้องทะลุมาเอาเพื่อนตรงขวาไว้ฝั่งตรงข้ามอ่ะ
ภาพคือผมว่าโอเวอร์กลืนบ้านเขาไปแล้วอะอะไรลักเหมือนสั่งย้ายบ้านมั้งน่ะ
เดี๋ยวรายลักษณ์เขาเล่นดีเขาเล่นปืนแบบข้างนอกหมดเลยเขาแบบไม่ให้เพื่อนหลุดอ่ะ
โอเวอร์น่าจะโดนเอาออกไปเยอะ
จริงๆอ่ะ โอเวอร์มาเอาศพออกไม่ได้เพราะปืนอยู่ข้างหลังถ้าอยากเอาออกได้
ปืนบนรถปืนบนรถอันนี้โดนพี่ปืนบนรถโอเวอร์ก็โดน
ถ้าอยากออกได้จริงข้างหลังต้องปัก
ตกรถมาสองคน
EMP สัก4ลูกเลยนะโกเนาะ 4-5 ลูกปักแป้งไปเลยไม่ให้ได้เล่นอ่ะข้างหลังอ่ะ
ใช่ต้องปักเป็นสามเหลี่ยมเบอร์มิวด้า
เนอ ไปจบแล้วจบแล้วโกไปโกไปโกไปไป
ที่ปักมีที่เล่นออสตาที่ผมปักให้ ไปบัฟไปดู
ผม ปัก EMP น้อยไปเว้ยจริงน้อยจริงนะเนี่ย
เขาบัฟนะ
มึงดู
ไม่เขาไม่คือเขาปักโดนบ้านเขาอย่างเดียวไงโอเวอร์ไรลักก็ดูบ้านเขาไม่โดนอะไรเลย ตีกันแล้วไรลักชนะไปละ ทำอะไรพี่เกต
เข้ามาดูเฉย
ไอ้ตองทำไมมันเครื่องมึงกดรับเคสแล้วปะใครโดนอะไรวะ
ไม่น่ามีนะพี่
ปืน อุ้ยแบ่งฮัลโหล
พี่นิวพี่นิว
เขาก็ไม่ได้ปรับเลยเงียบกริบเลยโก
ไม่ตายกลายเป็นศพแล้วไงจะมาไปทำไม
อ๋อ
ต้องดูตรงกลางไฟดิ
ไอ้พาวปล้นให้หน่อยดิ
ห่วยแต่สีดำนี่แม่งแบบว่ามองกันยากชิบหายเลยอะ ไปดีกว่า
วาย ตำรวจมาแล้ว
คนไหนวะเรียกตะโกนเรียกลูกดิเฮ้ยตะโกนไปดิเรียกลูกดิ
เอ้า
ฮัลโหลเกตเกต
เฮ้ยว่าไงว่าไง
ครับครับครับ
ว่าไงเรียกกูเหรอ
<laughs> เฮ้ยผมว่าไม่ใช่ละ
อ๋อ
ไม่เคารพพี่กูเลยเว้ย
เรียกกูเหรอ
<laughs> แม่งเรียกเกตเกตไม่มี
เพื่อน
นี่เลยมันไม่เคารพพี่แล้วผมว่าไม่ใช่ละเนี่ย
ใช่เหรอ
ไหนโตปั๊ม โตพี่
ไปเดี๋ยวไอ้เฮียแม่งเรียกกูเกตเกตไอ้เฮียเอ้ย
มันจะใส่พี่ละ
เออแม่งจะเอากูแล้ว
มันมองข้ามแล้ว
อืมชอบ ไม่ใช่มันชอบนะมึงอะชอบไอ้โก
มันบอกเกตเกตหลบไปหน่อยดิ กูจะอุ้มอย่างเงี้ยเมื่อกี้
<laughs> ไม่มันชื่อจริงมันชื่อจริงไอ้นั่นมันก็เลยเรียก
ไม่มันบอกเกตเกตหลบไป
ชื่อจริง
มันบอกพี่จะไปเสือกมันทำไมมันจะทำอะไรก็เรื่องของมันเมื่อกี้
<laughs> แล้วจังหวะกูอยู่ตรงนั้นพอดีเลยนะเหมือนแบบว่าเฮ้ยเก็ตเก็ตเหมือนแบบมึงอ่ะไม่ออกสักทีอยากเก็ตอะไรเงี้ย
<laughs>
แต่ก็ไฟนานอยู่นะ EMP
นาน
หายไปลูกนึง แต่ EMP เขาปักน้อยไปเว้ยปักน้อยจริงนะมึงดู RR เขาไม่ปัก EMP ข้างหลังบ้านเขาเลยนะเพราะเขารู้ไงว่าปืนเขาต้องไอ้นี่ไง ส่วนบ้านนั้นอ่ะบ้านมันอ่ะปักสองอัน
ถ้า ผม ว่าจะถ้าเล่นได้คือที่นี่ปืนต้องยิงไกลต้องเอาศพออกเดียวเว้ยเอาศพมากักไว้ใน
ใช่
EMP ไม่ได้อะ
อืม
เขายิ
ต้องเอาศพกระจายจริง
งไกลได้อะ ยังไงก็ต้องเอาศพออก แต่เขาเอาศพออกไม่ได้เลย
อยากรู้ไหมว่าเอ่ยเยอะไหม